เอาหมองนี้เด้อจ้ะพี่น้อง สรุปแล้วเอาหมองนี้จ้ะพี่น้อง นี่งามบ่พี่น้องจ้ะพี่น้อง พูล่ะวิวมักวิวทั้งผุ่นคัก สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อไก่คือเก่าพี่น้องในช่องของ TNB ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้บ้านแม่ยาเด้อจ้าอยู่ใน Hereford เป็นเมืองใหม่ ที่ไก่อยู่นั่นเป็นเมือง เคนจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตอนนี้ไก่มาอยู่ในเมือง Hereford มื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องน่ะ ไปเบิ่ง พอดีพวกไก่สิมาย้ายมาอยู่เมืองนี้พี่น้องไก่ก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ้านไปเบิ่งบ้านที่เฮาสิเลือกที่สิซื้อเด้อจ้ะพี่น้อง กับเป็นบ้านเก่าดอกพี่น้องเป็นบ้านมือสองเด้อจ้ะอีหยังก็พวกไก่เป็นชาวสวนมาจ้ะเพราะว่าสิมาเฮ็ดสวนอยู่พี่มาเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังน้อยๆอยู่นี่เป็นครอบครัวแม่จ้ะก็เลยสิหาเป็นบ้านมือสองที่ พออยู่กันพออยู่หนองว่าชมเมืองHereford ว่ามันเป็นว่าสิ เป็นตาอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พากันมาเบิ่งมื้อนี้ล่ะจ้ะพี่น้องกับ โชคดีจ้ะพี่น้องที่ได้มาเลือกบ้านของตัวของเองเนาะบ่คิดว่าสิมีโอกาสบ่คิดว่าสิได้มา เลือกบ้านที่ อยู่ในประเทศอังกฤษเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เลยมีความตื่นเต้นจักหน่อยก็เลยอยากสิเฮ็ดวิดีโอเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะได้ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นบ้านไก่ดอกจ้าก็เป็นบ้านแฟนของไก่นั่นล่ะแต่ <coughs> ไก่ก็สามารถมีสิทธิ์ ในบ้านหลังนั้นได้ เลือก ที่ไก่มักได้แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นครอบครัวเดียวกันกะไก่ก็มีสิทธิ์ในหันพี่น้องไก่ก็เลยมีความตื่นเต้นจักหน่อยที่ไก่สิได้บ้านใหม่แล้วก็เป็น อีหยังที่แบบว่า บ่คิดบ่ฝันนะพี่น้องเดี๋ยวจังใดเฮาไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดไก่สิพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วก็อยากสิเอาวิดีโอนี้ให้แม่ คุณแม่อยู่เมืองไทยฝากคุณแม่อยู่เมืองไทยเบิ่งพร้อมเนาะพี่น้องเนาะว่าพอเราก็อยากเห็นว่าหม่องไปอยู่ไปกินน่ะเป็นแบบใดแม่พี่น้องไก่ก็เลยอยากสิเฮ็ดวิดีโอจ้า เฮ็ดให้แม่แล้วเบิ่งพร้อมเนาะพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องเบิ่งนำว่า มันสิเป็นตาอยู่บ่เป็นตาลำบากบ่แต่มันก็ลำบากนั่นล่ะพี่น้องอยู่หม้องใดก็ลำบากเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
Morning, here we are in Hereford just to go and look at some more houses.
Yeah.
Hopefully very soon.
Yeah. หน้าบ้านแม่ย่าได้จ้ะพี่น้อง งามๆต้นไม้แล้ว ต้นไม้หมากไม้
<laughs> Here we go, off again.
Jimmy <laughs> Where we go? ไปพี่น้องนี่บ้านแม่ย่าจ้า ไปพี่น้องเขาไปกันเลยจ้า There, the sheep there.
Yeah, and then in a minute.
The sheep, big sheep, lots of sheep in there, down there.
Where they come from? They come down from the hills in Wales.
จะมาดูบ้านหลังนี้นะคะ พี่น้องถึงแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้าบ้านหลังพูนสิเขาไปเบิ้งจ้าแต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้เขาไปให้เฮ็ดวิดีโอนำบ่เนาะพี่น้องเนาะนี่จ้างามงามวิวงามงามพี่น้อง หลังที่สองได้จ้าพี่น้องเนี่ยมาจ้าพี่น้องไปเฮาย่างเข้าไปจักหน่อยแต่ก็บ่รู้ว่าไก่สิได้เฮ็ดวิดีโอบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเฮ็ดเบิ่งอยู่ในหลังบ้านนี่ล่ะวิวงามเฮ้ย The garden quite big, isn't it, darling?
Yeah.
Yeah. อุ้ยสวนก็ใหญ่เติบอยู่พี่น้องปลูกพริกเต็มเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย summer house, darling.
Nice, yeah.
Very nice.
That's big goes bedroom.
Yeah, <laughs> too small. อันนี้ greenhouse จ้านี่จ้าวิกำลังงามอยู่พี่น้อง ไม่วิพี่น้องเพิ่นให้เขามาเบิ่งอยู่เพอมันโควิดเนาะ They have COVID นะเดี๋ยวเด็กคัน
It has got central heating, doesn't it? I tell you what.
วินี่ไฟพี่น้องไฟ What a very lovely fire, darling. This one, darling, for the
Bread.
Yeah.
<laughs>
Too small for Timmy, I think.
Oh,
อันนี้ก็ room อู้ darling, I think your head is
No, it's too small.
beautiful. <laughs> Beautiful, darling.
Hmm?
We the one you like it, isn't it?
Yeah. I wouldn't be able to live here. <laughs>
No. โอ้ ย sad, darling, beautiful.
What a shame, isn't it?
โอ้ยแต่ทิมรับเอาดอกพี่น้องเพราะว่ามันอันคานมันต่ำกว่าหัวแล้ว darling, can you walk the car?
I think I would be in hospital after about 3 days. <laughs> Boing.
โอ้ยเสียดายพี่น้องงาม I quite like it, darling, but it's
Me too, I love it.
Yeah, it's too small พี่น้องแต่เสียดายเนาะ Live in the kitchen, the beautiful.
Yeah, that is, isn't it?
Everything is very perfect, darling, again.
If you are from Thailand or a midget, <laughs> if you're a small person.
<laughs> Mirror and toilet and ห้องน้ำกับ the very
Cost a lot of money to put right.
เขาจะลงบ้านพี่น้องเบิดทั้งบ้านทั้งบ้าน เสียดายพี่น้อง น้ำแต่ทีมผู้ใหญ่โพด ผู้ใหญ่ยังกระดกกระเดียผู้น้อยเราก็เลย โอ้ my flavor.
Wooden floor.
Yeah.
About
คือจังบ้านเขาเลยพี่น้อง
to fall to pieces.
Only one bedroom อ่ะ or two bedroom?
There's no two. It's this.
อาเด่นพี่น้องโอ้ยวิวงามงามอุ้ยงามแต่พี่น้อง ต้นไม้เลี้ยงกัน ฟาร์ม They can't go,
New House Farm.
they can't go in there.
Well, we can get in there.
<laughs> No.
I would, you don't.
Beautiful.
But that there, you see all that? But that is actually to die for, isn't it?
Beautiful. Yeah. Why they very beautiful make like that for how year you think?
Yeah. Oh, 100.
Beautiful, I have to say.
So the farmer who planted that probably never saw it in its
Yeah.
full glory, but
I think the what you call like a grandmother, aren't it?
yeah, it would be the great grandfather.
Yeah. พี่น้องพามาเบิ่งแพะพี่น้อง เบิ่งแกะเบิ่งแพะพี่น้องป๊อดปักหลายหนึงพี่น้องโอ้ยเบิ่งเขาเพิ่นหมายไว้ดูพี่น้อง เขาเพิ่นหมายไว้เพิ่งดูพี่น้องเพิ่นสิเอาไปขายซะได้บุโอ้สิได้เฮ็ดพันธุ์ละมั้งเนาะอู้พี่น้อง Very big sheep. Countryside จ้ะพี่น้องเป็นชนบทนะพี่น้องมีฟาร์มหมาฟาร์มไอ้แพะเนี่ยนะพี่น้องมึงดูว่ะเต็มเลยจ้า ทางผ่านที่กลับบ้านจ้า เอามาฝากเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้า สวยงามมากจ้าพี่น้อง หลังที่สามจ้า มาเป็นหลังที่สาม มันอยู่ในเมืองไหมพี่น้องไม่อยากเข้าไปเบิ่งเลย
In the garden, you never know.
No, I don't want to live like that.
No, nor me. No. What should I do? Ring him up and say we're not interested? Or do you think it's a bit rude?
Yeah. No, I don't want to. You can go. <laughs> พี่น้องหลังที่สี่แล้วพี่น้อง This one is the number four เนี่ย
Yeah.
หลังที่สี่แล้วพี่น้อง
How do you get into it?
No, that, oh, not this one. หลังที่สี่เราสิเป็นเหตุการณ์แบบใดใกล้ถนนอีกละนี่จ้าหลังนี้จ้า เดี๋ยวเขาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะนี่จ้าเฮ้ยขวยน้อย
Yeah, but darling, look.
อ๋อ the one you looking for the look like they have summer house.
Yeah. It's got no garden at all.
Yeah. เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่รู้ว่าไก่สิได้เข้าไปเบิ่งอีกบ่เพราะว่าเขาสิพาเขาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องมันก็ใหญ่อยู่เด้ You can go in, darling. สามห้องนอน Go to the field, have a look at the field. เนี่ยมักจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่อันนี้มันไกลถนนบ่รู้ว่าแต่ทิ้งแล้วสิมักบ่มาเด้อเนาะแต่แห่งมันไกลถนนพี่น้องอืม
So what we're doing now is, in between our appointments to see new houses,
Yeah,
we're just trying to find maybe a house that's for sale that we haven't come across yet. So we're just keeping our eyes open, aren't we?
อือฮึพี่น้องมันงามงาม
Oh, look at the White House
It's so beautiful, yeah.
over there.
Oh, I want something like that over there. We don't see.
Do you? You wouldn't be able to clean it, darling.
Too big ah.
It's huge. 10 bedrooms. I could live there.
No, I not want to. I want small, but it's country like that, you see. ชนบทชนบทจังซี่แหมจ้ะพี่น้องไกลมากเออมันเป็นวิวงามยามต้นหมอกต้นไม้มันก็จะเขียวขจีนะพี่น้อง อืมจ้ามักแบบนี้ อันนี้ what is it, darling?
Barns. That yellow house is quite nice.
We the sale.
I think this is where S.A. Davis is down here.
Wait, the dog, darling, the home มาเด้
Yeah, lots of dogs.
Home dog. อืมจะเป็นฟาร์มเขาเฮ็ดฟาร์มเหมือนแหละพี่น้อง เรามา countryside อีกแล้วนะคะมีมาน้ำหาบ้านอีกแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งสามหลังสี่หลังแล้ว หลังที่หามื้อนี้แล้วสิเป็นจั่งไดบุพี่น้องมันได้พออยู่บ่ได้ยากบ่ได้ง่ายเลยโอ้ฟลอริดาเลยมื้อนี้พายามาเบิ่งจ้ามื้อนี้บอกไว้ว่าสิเอาหม่องนี้เด้อจ้าพี่น้อง สรุปแล้วเอาหม่องนี้จ้าพี่น้อง นี่งามบ่พี่น้องแต่อยู่บ่จ้า
Much more, can I say, elegant than I thought.
Yeah.
Well, this is the
จ้ะอันนี้กับหลังนี้กับห้องมากับหลังนี้จ้ะหลังนี้มีสองห้องนอนหลังนี้ก็สิเป็นหม่องเก็บของเก็บของเก็บหม่องออฟฟิศ
Dumped all their furniture
บาบี้เสร็จต่อไปก็สิเป็นร้านขายผักขายมีจ้ะโอ้ยตื่นเต้นพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสวนจ้ะสิมีอีกสวนหนึ่งเป็นกำลังใจให้ได้ด้วยจ้ะพี่น้องมาเป็นชาวสวนจ้าอยู่ในเมืองอังกฤษอยู่ในเมือง Hereford จ้าพี่น้องพูล่ะวิวมักวิวทั้งพุ่นคักอันนี้ก็เพื่อนบ้านกะตาฮักพี่น้องได้เว้าได้คุยกันเรียบร้อยแล้วจ้านี่จ้าพี่น้องพาพี่น้องมาเบิงพาพี่น้องมาชมจ้าพี่น้องตื่นเต้นพากันตื่นเต้นหลายจ้าบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้มาอยู่แบบว่าคือจังคิดไว้แหมพี่น้องคือจังคิดไว้คือจังฝันไว้เลยว่าอยากได้แบบจังใดจังใดแหมพี่น้องนี่ก็แม่นเบิดเด้พี่น้องเนี่ยฟังครั้งเนี่ยพายาเรามาเบิง
We haven't seen this shed.
นะ
No, you can have mine. I come here.
<laughs> อุ้ย forest down there เก็บเห็ด We go to pick mushroom there.
That's
โอ้ยเมื่อยย่างขึ้นมาทั้งวิวจ้ะพี่น้อง อันนั้นทั้งภูเขาเด้อพุ่นพี่น้องไปเบิ่งเห็ดกันนะไปเบิ่งเห็ดย่างไปเบิ่งเห็ดกันจ้าพี่น้องคลิปนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านมาหาซื้อบ้านเนาะพี่น้องเนาะหาหลังหลังนี้แหละจ้าเป็นหลังที่สิเอาเนาะจ้าพี่น้องเนาะบ้านทั้งพุ่นแล้วก็สิย้ายมาก็สิอาจเป็นหลังปีใหม่จ้าพี่น้องมายางวีพร้อมเมื่อยขึ้นมาตอนนี้ก็เมื่อยออกกำลังกายทุกเช้าเลยจ้าพี่น้องนี่ละจ้าพี่น้องเดี๋ยวจังไดขันซุโมไก่ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไก่สิพาเขาไปเบิ่งในบ้านเด้อจ้าว่าสิเป็นแบบใดคลิปนี้กะเนาะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งกะฝากไว้คือเก่าพี่น้องชนบทชนบทจ้าเขามาเบิ่งเมืองเขามาเบิ่งตลาด
And in a minute you'll see the castle right in front.
เขามาเบิ่งตลาดอยู่ในเท้าพี่
And this is where they have the farmers market here, look.
น้อง Oh yeah ตลาดอัน this one is a market. Da, that one I see we do that too. อันนี้ตลาดสดได้พี่น้อง ตลาดสดที่เฮาสิมาขายบักพริกกันจ้าพี่น้อง อุ้ย darling, you think we go in there?
Yeah, definitely.
Yeah.
Absolutely. We'll have to find out who runs it.
Yeah.
And then we'll definitely do that. You see any fruit and veg there?
Yeah. No, the jam, darling, that jam.
It's all that. That's the castle there.
Yeah. I think the people still doing it there.
Yeah.
Oh, darling, we definitely. นี่จ้ามาเบิ่งตลาดไว้ That one flower.
But I can't see any fruit and veg there at all.
No, that one, that man.
Whitby's good as art.
ดีใจ darling, you exciting to move the
Very, very excited there. This could be our new local town where the market is. Fingers crossed everything goes well.
Yeah. ทุกอย่างกับภาวนาให้มันดีที่สุดอ่ะพี่น้องเนาะทุกอย่างก็ต้อง
There's the castle up there.
Yeah, castle down there. โอ้ย I can't see.
You weren't there.
Oh, little bit see, yeah. พี่น้องงามพี่น้องวิวสวยวิวสวยงามเต้นพี่น้องตื่นเต้นคักๆสิได้มาอยู่ท่าเมืองใหม่พี่น้อง เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์อีกคือเก่าพี่น้องอยู่เมืองใดก็อุดมสมบูรณ์ ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส กลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ค่ะได้บ้านใหม่นะคะ
No, I know when I'm not.
เรามาฉลองกัน
I know when I'm not one.
ค่ะ
You started.
Oh, not yet.
Right, merci beaucoup.
There we go.
God, I never thought we'd be doing this today, did you?
Yeah, no.
Never thought.
No, we just thinking นะเนี่ย
No.
Right, here we go. Happy new house.
Happy new house.
Happy new house.
Here's to the granary.
I was going to say granary.
Yeah.
Cheers,
Cheer for
Cheer everyone.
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 Cheers. This is the last time we'll see Kai now. <laughs>
I see her dancing on the table.
Yes.
So we're all very happy here at the minute.
Yes.
Yeah.
Have you put houses on the?
Hmm?
List.
Have you posted houses yet?
No.
No one knows.
No, no, no.
So no one in the whole world knows about the new house.
We celebrate today for the new house.
We're celebrating
Celebrate the new house.
celebrating.
We
New house.
again, again.
Cheers.
And it's called
<laughs>
<laughs>
the granary. To the granary.
What's it called?
To the granary.
Well, the see, Gran, it's yours. It's Gran.
Oh, granary.
Granary.
That's where granaries live, in the
Oh.
<laughs> In the granary.
granary. That's a good, like a kennel for a dog and a granary for a gran.
<laughs> Yes.
Yeah. Oh, oh.
Oh, and the small house we call Monge Tutu.
Mong
I said once.
oh, small house. Ah.
Yeah, Monge definitely. This is a celebration.
Okay.
<laughs>
You can tell by her face she loves it.
น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้จ้าฝากไว้ เป็นกำลังใจคือเก่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้องเอ้ยจ้า พอกันไว้ในคลิปหน้าเด้อจ้า